สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกับคุณครูนันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับหน่วยการเรียนรู้เดิมนะครับ นั่นก็คือ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นั่นเองนะครับ มือน้อยช่วยกันทำส่วนนี้นะครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยครับ ครับและในวันนี้นะครับก็จะอยู่กับเรื่องของการทำความสะอาดรองเท้านักเรียนนะครับสำหรับในบทเรียนนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะครับ เด็กๆจะต้องอธิบายวิธีการทำความสะอาดรองเท้าได้นะครับ สามารถทำความสะอาดรองเท้าของตนเองได้ และมีความรับผิดชอบในการทำความสะอาดรองเท้าได้นั่นเองครับ นะครับคุณครูก็มีภาพมาฝากเช่นเคยนะครับ ถ้านักเรียนสวมใส่รองเท้าที่เปรอะเปื้อน นักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร ถ้านักเรียนสวมใส่รองเท้าที่เปรอะเปื้อน นักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร คุณครูให้เวลาในการคิด 10 วินาทีเริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมดเวลาครับ เด็กๆคงได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ แล้วนักเรียนคิดว่าอุปกรณ์ที่นักเรียนจะนำมาทำความสะอาดรองเท้าได้แก่อะไรบ้าง มันมีอะไรบ้างที่สามารถนำมาทำความสะอาดรองเท้าได้ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดรองเท้าประกอบไปด้วย 1. กะละมัง 2. ผ้าขนหนู 3. สารซักฟอก 4. กระดาษชำระ 5. ชุดขัดรองเท้า เรามาดูกระบวนการในการทำงานดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง 1. การวางแผนการทำงาน เป็นการกำหนดเป้าหมายของการทำงาน กำหนดวิธีการหรือขั้นตอนการทำงาน การเลือกวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือให้ตรงกับลักษณะงานนั่นเองครับ การกำหนดเป้าหมายในการทำความสะอาดรองเท้าของเรานะครับ เพื่อให้รองเท้าของเราสะอาดและใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้น เราจะต้องมีการกำหนด วิธีการทำความสะอาดรองเท้า นั่นก็คือเราจะต้องมีการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาด เช่น การเคาะฝุ่นออกจากรองเท้า ใช้แปรงขนอ่อนปัดฝุ่นที่เกาะติดรองเท้าออกให้หมด ถ้ามีคราบสกปรกติดแน่น ก็ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่น บิดหมาดๆหรือว่าชุบกับน้ำผงซักฟอกแล้วก็เช็ดถู แล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นขัดรองเท้าให้เงางาม โดยใช้ผ้าแห้งหรือแปรงขนอ่อน ป้ายครีมขัดรองเท้า แล้วขัดถูจนเงา ถ้าใช้น้ำยาทารองเท้าให้ทั่ว ผึ่งลมให้แห้งแล้วจึงเก็บเข้าที่นะครับ 2. การทำงานตามแผนที่เราวางไว้นะครับ ก็คือเป็นการทำงานตามแผนให้สำเร็จตามเป้าหมาย โดยใช้วิธีการหรือขั้นตอนที่เรากำหนดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ใช้วัสดุอุปกรณ์และใช้เครื่องมือให้ตรงกับลักษณะงาน ด้วยความรอบคอบ เพื่อความปลอดภัยในการทำงาน การดูแลรักษาอุปกรณ์ในการทำงานอย่างถูกวิธี เพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานและประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อใหม่ ทำความสะอาดรองเท้านักเรียนตามแผนที่วางไว้ด้วยนะครับ กระบวนการในการประเมินผลการทำงานนะครับ ก็เป็นการตรวจดูว่าผลงานหรือการทำงานของเราสำเร็จตรงตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้หรือไม่ ถ้ามีข้อบกพร่องจะได้นำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ เรามาดูการทำความสะอาดรองเท้าประเภทรองเท้าหนังก่อนนะครับ การวางแผนการทำงานสำหรับการทำความสะอาดรองเท้าประเภทรองเท้าหนังนะครับ 1. เราจะต้องมีการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาด 2. เคาะฝุ่นออกจากรองเท้า ใช้แปรงขนอ่อน ปัดฝุ่นที่เกาะติดรองเท้า ให้เศษผ้า ใช้เศษผ้าชุบน้ำบิดหมาดหรือนำผงซักฟอกเช็ดถู แล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามภาพเลยนะครับ จากนั้นเราก็ขัดรองเท้าให้เงาโดยใช้ผ้าแห้ง หรือแปรงขนอ่อนป้ายครีมขัดรองเท้า แล้วก็ขัดถูเงา ขัดถูจนเงานะครับ ถ้าใช้น้ำยาก็ต้องผึ่งลมให้แห้งก่อนที่เราจะเก็บเข้าที่ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็นการทำความสะอาดรองเท้านักเรียนประเภทผ้าใบนะครับ เด็กจะต้องทำก็คือแกะเชือกผูกหูรองเท้าออก นำไปแช่ในน้ำผสมสารซักฟอก แล้วก็ใช้แปรงขัดให้สะอาด ล้างน้ำให้สะอาด ใช้กระดาษชำระหุ้ม กระดาษชำระหรือกระดาษทิชชู่นั่นเองครับ แล้วก็นำไปผึ่งแดดให้แห้ง โดยยกหัวรองเท้าขึ้นนะครับ วิธีการที่เราใช้กระดาษชำระหุ้มนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดคราบสีเหลืองๆติดอยู่ที่รองเท้านั่นเองครับ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับ เป็นภาพตัวอย่างของการตากรองเท้านะครับ ก็คือนำหัวรองเท้านะครับ ขึ้นด้านบน การทำความสะอาดรองเท้านักเรียนมีประโยชน์อย่างไร คุณครูมีคำตอบมาให้ครับ การทำความสะอาดรองเท้านักเรียนนะครับ ก็คือ 1. ทำให้รองเท้านักเรียนสะอาด 2. ช่วยยืดอายุการใช้งาน 3. ทำให้รองเท้าดูน่าใช้งานมากยิ่งขึ้น และ 4. ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อใหม่นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็หวังว่าเด็กๆทุกคนนะครับ จะสามารถซักรองเท้าทำความสะอาดรองเท้าของตนเองได้ด้วยตัวเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย